แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแห่ให้กำลังใจบ่าวโจ้ครับ เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง โอ้โห เข้าไปอ่านแล้วน้ำตาไหลขึ้นมาทันทีเลยครับ รู้สึกปลื้มใจมากๆ เลยนะครับ อ่ะ ก่อนสิมาบอกถึงเรื่องนี้นะครับ มื้อนี้ทางน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจเดินทางไปถ่าย MV ที่เซ็นทรัลอุดรธานีชั้น 3 นะครับ ที่กังนัมคลินิก เป็นเพลงของสปอนเซอร์นะครับ เพราะว่ากังนัมคลินิกก็ได้เป็นทั้งสปอนเซอร์ หรือว่าเป็นทั้งบอสโจอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกังนัมคลินิกเนาะ มารอดูกันว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ถ่าย MV ออกมา เพลงจะเป็นยังไง ปล่อยออกมาเมื่อไหร่ เฮามารอติดตามกันนะครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นสร้างปรากฏการณ์ห้างแตกครับ ห้างแตก ห้างเซ็นทรัลอุดรใหญ่ๆ นะครับ พี่น้อง ห้างแตก คนไปเต็มห้างครับมื้อนี้ เป็นวันพิเศษแล้วก็เป็นวันหยุดพร้อมครับ แล้วก็มีภาพบรรยากาศที่น่ารักน่ารักปล่อยออกมาให้เฮาได้เบิ่งเนาะ บ่ว่าสิเป็นการไลฟ์สดทางเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ก็จะมีไลฟ์สดมาให้เราได้รับชมนะครับผม แล้วมื้อนี้นะครับ วันที่ 24 เนาะ 24 กุมภาพันธ์ครับ กะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่วัดจอมศรี ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับ อุดรธานีนะครับผม พี่น้องทางอุดรกะเชื่อว่าตอนนี้กะปักหมุดรอแล้วครับ จะไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม หลังจากที่จบงานเมื่อวานนี้เพิ่นก็ได้ออกมาส่งงานนะครับ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง น้องบอกว่าส่งงานวันนี้ ขอบพระคุณที่เอ็นดูหล่า ฮักแพงหล่าตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังฮักแพงหล่าอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหล่าหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่า ขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนที่สนับสนุน ขอบพระคุณบอสโจ พ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หล่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ฮักแพงหล่าเด้อจ้า แฮชแท็ก ยืนหนึ่งธนดล วงเล็บนะโม แล้วก็แฮชแท็ก พ่อนิมิตมนนะครับ แล้วก็แฮชแท็ก ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้หล่า แล้วก็สิ่งของมากมายที่มอบให้หล่าเด้อจ้า อีหล่าฮักพ่อพ่อแม่เด้อจ้า โอ้ เป็นโพสต์นี่นะครับ เมื่อวานนี่ได้มาลัยพวงใหญ่อีกแล้วครับ นี่นะครับ มาในลุคสีเหลือง อุ้ย เดี๋ยวตุ๊กตาพร้อม ตุ๊กตาอัน เคยยังก่อน ตุ๊กตากระต่าย เออ ตุ๊กตากระต่ายครับผม แล้วก็ขออัปเดตยอดวิวนะครับ ยอดวิวเพลงส่างบ่สมน้องฮักนะครับ ของคุณพี่จินตหรา พูนลาภ ร้องฟีเจอริ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม ตอนนี้ยอดวิวกะทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ อยู่ที่ 1,600,000 วิวนะครับ 3 วันที่ผ่านมา และก็ยังติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในหมวดเพลงอยู่นะครับผม แล้วก็มีคอมเมนต์มากกว่า 48,000 คอมเมนต์ มียอดกดถูกใจมากกว่า 80,000 ครั้งนะครับ โอ้โห ทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องอีหลีครับ ถือว่าสุดยอดปังมากๆ จริงๆ นะครับผม ตอนนี้ยังติดหนึ่งในมาแรงอยู่นะครับ ยังไม่มีใครโค่นได้นะ ยังครองอันดับหนึ่งนะครับ หนึ่งในมาแรงในหมวดเพลงอยู่นะครับผม ปัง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  อ่ะ เฮาก็ปั่นกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาปั่นกันอยู่ อ่ะ แล้วอย่างที่บ่าวโจ้ดีไซน์ขึ้นไปตอนต้นคลิปนะครับพี่น้องว่า แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งมาให้กำลังใจบ่าวโจ้ หลังจากที่คือ 2-3 มื้อที่ผ่านมาบ่าวโจ้กะหายไปช่วงหนึ่งเนาะ บ่ได้มาเฮ็ดข่าวอีหล่า แล้วกะไป คือข่าวเพิ่นกำลังเป็นกระแสอยู่ ผมก็เลยได้ไปเฮ็ดข่าวเนาะ แล้วทีนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็เลยไปขึ้นรถทัวร์แล้วเพิ่นก็ตามข่าวจนบ่ได้หลับได้นอนเลยครับพี่น้อง แล้วทีนี้บ่าวโจ้ก็โพสต์ พอเพิ่นจบเรื่องราวอิหยังแล้วสรุปแล้วก็บ่าวโจ้ก็โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นโพสต์นี่เนาะ นี่นะครับ อยู่ในช่องของบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับ ช่อง YouTube บ่าวโจ้ดีไซน์ บ่าวโจ้บอกว่า อีหล่าตาฮักที่สุด อ้ายโจ้กลับมาแล้วเด้อ บ่าวโจ้ว่าจังซี่ แล้วก็มีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งมากดถูกใจมากกว่า 3,600 ครั้งนะครับ โอ้โห แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวโจ้หลายเลยครับ นี่บอกว่า คอมเมนต์แรกก่อนเนาะ บอกว่า สวยที่สุดลูกสาวแม่ รักตลอดไป แล้วคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า สวยน่ารักมาก ตาฮักคัก งามจ้า ลูกนี้ออร่ามาก ดูเป็นผู้ใหญ่มาก ลูกสาวคนเก่งยืนหนึ่งจ้า สวยออร่ามาก ป๊าดป๊าด แวบแรกว่าแม่นพี่แอนอรดี มาสวยแท้ลูก นี่ครับ มาฮอดคอมเมนต์นี้บอกว่า กลับมากลับมา ข่อยบ่ไปนำเขา ว่าซั่นครับ แล้วคนก็บอกว่า บอกแล้วอย่าไป เพิ่นว่าอย่าไป อย่าไปขึ้นรถทัวร์นำเพิ่น นี่คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า นี่นะครับ คอมเมนต์หลายๆ พี่น้อง คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า กลับมาเด้อหมู่เจ้า บ่าวโจ้ก็เลยไปตอบบอกว่า กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว แล้วก็มีสาวกุ๊กเขมราชนะครับ ช่อง YouTube สาวกุ๊กก็มาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า สาวกุ๊กนำเด้อ มื้ออื่นทำข่าวอีหล่าเนาะ ว่าซั่นครับ นี่ มีคอมเมนต์ฮอดบอกว่าจังซี่พี่น้องว่า บ่แม่นเพิ่นย้านได้หอนติเลยฟ้าวกลับมา อันนี้ก็ <laughs> อุ้ยแต่ละคอมเมนต์บ่าวโจ้ก็อยากหัวพี่น้องครับ นี่ก็บอกว่า อ้างอิงบ่าวโจ้ดีไซน์กลับมาแล้วอ๋ออ้างอิงถึงบ่าวโจ้ดีไซน์กลับมาแล้ว ข่าวอื่นอาจจะเป็นแค่กระแสลมพัดผ่าน เดี๋ยวมันก็สงบ แต่ข่าวอีหลานี่ มันยิ่งใหญ่และมั่นคงดุจคลื่นในมหาสมุทรหยอกๆนะครับแล้วบ่าวโจ้ก็เข้าไปตอบคอมเมนต์เพิ่นเอาเพิ่นก็มีคอมเมนต์มาตอบบอกว่า ข่าวดังยอดกำลังมาคือสิกลับมาไวแท้เพิ่นว่าบ่าวโจ้ก็ไปตอบคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่ากลับมาแล้วครับรถทัวร์กลับลำแล้ว คอมเมนต์นี้นะครับพี่น้องก็บอกว่านี่ เขาบอกว่าบ่าวโจ้ลงรถทัวร์แล้วว่าสันครับแมนบ่าวโจ้ไปตอบคือกันนะบอกว่าบ่าวโจ้กลับมาแล้วเด้อครับ เด้อลงรถแล้ว น่ารักจังของแท้แบน้อย เจ้าไปไสมาว่าสันเพิ่นถามเนาะบ่าวโจ้เลยว่าอ๋อไปนั่งรถทัวร์เล่นน้ำเพิ่นมากครับตอนนี้กลับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เขาดีกันแล้วฟ้าวกลับมาเพิ่นวาจั่งซี้บ่าวโจ้ว่ากลับมาแล้ว ง่อมเลยบ่ได้หลับได้นอนพี่น้อง ตามข่าวจนบ่ได้หลับได้นอนเฮากับ อยากฮู้ไทม์ไลน์อยากฮู้เรื่องเล่าว่าเอ๊ะเกิดอิหยังขึ้นนู่นนี่นั่น มันก็ต้องมาปะติดปะต่อมาเว้าให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้รับฟังกันเพราะว่ามันก็ต้องเป็นกระแสแม่ครับพี่น้องเออนี่ก็บอกว่า หลงไปกับคอนเทนต์ฟังนั่นมาบอ คอนเทนต์มาตรงกับวันปล่อยเพลงลูกสาวเราพอดีเลยเนาะเพิ่นว่าจั่งซี้ นี่คอมเมนต์แฟนคลับก็บอกว่าเฮาก็กลับมาคือการพร้อมกันกับบ่าวโจเลยว่าซั่นนี่บอกว่า จื้อไว้บัดนี้อย่าไปอีกเพิ่นว่า มีคอมเมนต์อีกพอเพิ่นบอกว่า สั่งล่วงหน้าแล้วเออสั่งล่วงหน้าเด้อบ่าวโจ อาหารเม็ดมันสิขาดตลาดแล้ว ตอนนี้มั่งอ๋อ ตอนนี้มั่งก่อนเพิ่นสั่งไว้แล้วจ้าบ่าวโจก็เลยไปตอบบอกว่าบ่าวโจขอสั่งเป็นอาหารเหลวได้บ่ <laughs> อาหารเม็ดบ่ไหวมันเจ็บแขวพี่น้องครับ คอมเมนต์นี้บอกว่าได้หอน ได้หอนหรือได้กินอาหารเม็ดบ่เรื่องนี้ มีคนมาถามผมก็ว่าโอ้ทั้งสองเลยครับ ทั้งสองอย่างนะพี่น้องครับ นี่คอมเมนต์นี่ถูกใจค่ะบอกว่าบ่าวโจ เรียกลูกบ้านกลับมาเลย มาปั่นยอดวิวค่ะพี่โจขาบ่าวโจเลยบอกว่าพร้อมมากมื้อนี้บ่าวโจกับปั่นยอดวิวเบิร์ดมือนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดบ่าวโจบ่ได้เฮ็ดข่าวอย่างเลยนะครับ ก็มีข่าวอีหลาอุ๋งอิงนี่แหละที่มาบอกถึงมื้อนี้แหละครับ ก็ไม่ได้ทำข่าวอะไรเลยมื้อนี้วันหยุดก็เลยนั่งเปิดฟังเบิร์ดมือครับ ไปใส่ก็ไปเปิดให้เพิ่นฟังเนาะ นี่ก็คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เข้าใจบ่าวโจตามกระแส พอได้ยอดวิวเนาะ2-3 วัน แต่มันบ่ม่วนฟ้าวกลับมาหาอีหลาเด้อ บ่าวโจกลับมาแล้วครับ ทั้งฮักทั้งหลงหมดใจ คนอะไรแต่งอะไรก็สวยไปหมด นี่แหละครับพี่น้อง นี่ก็คือเรื่องราวที่เมื่อวานนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ได้ไปโพสต์รูปของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ รูปนี้อยู่ในช่องของบ่าวโจ้ดีไซน์เองนะครับ มีคนมาคอมเมนต์มากกว่า 3,600 ครั้ง แล้วก็มีคนมากดไลค์มากกว่า 3,600 ครั้ง แล้วก็คอมเมนต์เกือบ 100 นะครับ ส่วนใหญ่ก็ถามว่ากลับมาแล้วบ่ เจ้าไปไสมา ให้กำลังใจบ่าวโจ้นะครับ แล้วก็ชื่นชมอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ว่าน้องเก่งแล้วก็สวยมากจริงๆ ครับผม อ่ะ ก็สิขอบอกตอนนี้แล้วว่าบ่าวโจ้ดีไซน์กลับมาแล้วนะครับผม มื้ออื่นลงข่าวอีหล่าอุ๋งอิ๋งรัวๆ รัวๆ เลยครับผม อ่ะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ บ่าวโจ้ดีไซน์ฮักแพงอีหล่าเสมอนะครับ มื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อย่าลืมไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อยู่ที่อุดร เดี๋ยวเพิ่งก่อน อ่ะ 24 กุมภาพันธ์นะครับ อยู่ที่วัดจอมศรี ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับ แฟนคลับอยู่แถวอุดร หรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง ก็อย่าลืมเดินทางไปรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่จัดใหญ่มากปีนี้ แสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการ และก็ไปรับชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มากด้วยความสามารถนะครับ น้องก็จะมีโชว์ดีๆ เสียงเพราะๆ ให้เราได้รับชมกัน และก็ศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆ คนนะครับผม เพิ่นมีคุณภาพเบิดเลย โอเคครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ พี่น้องเนาะ มื้ออื่นสิลงข่าวอุ๋งอิ๋งรัวๆ เลยนะครับ เพราะว่า FC แฟนคลับถามหาบ่าวโจ้แล้วนะครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัส